คลิปนี้สายมูห้ามพลาดเด็ดขาดเจ้า วิถีสองเจียงปามาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้ม่อนกุเวรนะเจ้า ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เลื่องลือมากเลยนะเจ้า ใผบ่เกยมาต้องลองมานะเจ้า ก่อนตี้จะเข้าไปเปิ้นก็จะมีจุดบริการตี้ว่าชำระล้างสิ่งบ่ดีนะเจ้า ด้วยก๋านเอาเหรียญนำโชคหนึ่งเหรียญวางบนก้อนหิน ตักน้ำห้ากระบวย รดบนก้อนหินนะเจ้า แล้วก็ตักน้ำมาล้างมือซ้าย ล้างมือขวาด้านนอกอ่างนะเจ้า แล้วก็คำนับหนึ่งครั้ง แล้วก็ตบมือหนึ่งครั้งนะเจ้า เป๋นก๋านเสร็จพิธีก่อนตี้จะเข้าไปด้านในเพื่อตี้จะไปเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ด้านในนะเจ้า ตรงบริเวณจุดนี้ก็จะเป๋นจุดตี้ว่าบริการ บ่ว่าเฮาจะปู๋จาผ้าแพร น้ำมัน เพื่อจะเอาไปเติมน้ำมันตะเกียง เตียนปู่เวสสุวรรณ เทียนแก้ดวงตก ทำบุญถวายจ๊าง ผ้าแพรแดง ทำบุญไข่นะเจ้า หรือแม้กระทั่งก็จะมีข้าวสารก็จะมีนะเจ้า ตี้เฮาแล้วแต่ความประสงค์ว่าเฮาจะประสงค์ตี้จะทำบุญอย่างใดนะเจ้า ธูปสมหวังก็มีนะเจ้า เป๋นธูปก้านใหญ่มากเจ้า นี่ใผใค่สมหวังโวยก็แนะนำปู๋จาธูปดอกใหญ่นี่นะเจ้า ก็จะมีจุดตู้บริจาคนะเจ้า เอาหยอดตรงนี้เลย เฮาปู๋จาเสร็จแล้วก็เอาตังค์หยอดตี้ตู้บริจาคเลยเจ้า ส่วนชุดนี้ก็จะเป๋นชุดสำเร็จนะเจ้า มีทุกอย่างเลย แต่ว่าจะเป๋นชุดเล็ก ธูปก็จะเป๋นดอกเล็ก น้ำมันก็จะเป๋นขวดเล็กนะเจ้า ก็จะมีเตียน มีอะหยังต่างๆ ตี้เฮาจะต้องไปเคารพปู๋จาตังในนะเจ้า ก็จะเป๋นชุดละ 150 บาท ก็จะมีกระดุมเม็ดใหญ่หั้นตวยนะเจ้า เสร็จพิธีแล้วเฮาก็จะได้ไปแลกไอติมได้นะเจ้า นี่จุดนี้ก็จะเป๋นจุดตี้เฮาเข้าไปเคารพสักการะนะเจ้าเนาะ หรือว่าใผจะถวายบูชาผ้าป่าท้าวเวสสุวรรณเพื่อซื้อรถโรงพยาบาลก็ได้ กระดาษสีชมพูตรงนี้ก็จะเป๋นกระดาษตี้ว่าเฮาฝากดวงไว้นะเจ้า จุดนี้ก็จะเป๋นจุดจุดธูป จุดจุดเทียน แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะเจ้า ตรงนี้นะ เฮาก็จะทำก๋านเติมน้ำมันตะเกียงเลย ตรงจุดนี้นะเจ้า เติมจ๋นหมดเลย เปิ้นก็จะมีเป๋นจุดๆ นะเจ้า จุดนี้ก็คือว่าต้องใจ๊กระดาษสีแดงนะเจ้า ปัดเป่า 13 ครั้งนะเจ้าเนาะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป๋นนี่เจ้า บริเวณนี้จะเป๋นตี้เฮาจุดธูปจุดเทียนกั๋นตะกี้นะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋น เฮาก็ต้องมาเคารพบูชาขอพรกับท่านเทพทันใจ ตรงนี้ก็จะเป๋นหื้อนั่งสักการะขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นจุดถวายจ๊าง อันนี้ก็เป๋นจุดถวายผ้าแพรแดงนะเจ้า เปิ้นก็จะมีจุดต่างๆ ไว้บริการเฮานะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นแหมจุดนึ่งตี้เฮาต้องมาเคารพสักการะนะเจ้า พลาดบ่ได้เลยนะเจ้า ศักดิ์สิทธิ์มาก ตรงนี้ก็จะเป๋นพระนารายณ์ทรงครุฑนะเจ้า ถ้าว่าผิดไปเอ่ยผิดไปก็ต้องขออภัยตวยนะเจ้า นี่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะเจ้า มีคนมาขอพรนักขนาดเลยเจ้า อย่างตั๋วพา พาเกยมาขอพรแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ได้สมปรารถนา สมหวังต๋ามตี้ขอนะเจ้า ก็เลยได้ปิ๊กมาแหมรอบนึ่งนะเจ้า แต่ว่าพาบ่ได้บนเนาะ แต่ว่าพาเป๋นคนแบบว่าขอพรเอานะเจ้า บ่ได้บน รอบนี้ปิ๊กมาก็เลยว่า เอาไข่มาถวายนะเจ้า ปู๋จาไข่ถวาย นี่เลยเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเลยนะเจ้า คนตังอื่นตังไก๋ตี้เปิ้นฮู้ข่าว เปิ้นก็มาเคารพสักการะขอพรเหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าจะใดใผอยู่ต๋ามหมู่ใก้หมู่ฮิม หรือว่าใผตี้ว่าอยากมาเคารพสักการะท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็เจิญมาได้นะเจ้า ม่อนกุเวรนะเจ้า นี่จะเป๋นท่านท้าว ท่านเทพทันใจนะเจ้า ใผใค่ได้ประสบความสำเร็จไวๆ ก็มาเลยนะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นจุดบริเวณจุดธูปตี้ว่าเปิ้นหื้อนะเจ้า ธูปตี้ว่าธูปเลขหวยนะเจ้า จ๋ำของใผของมันเน่อ ตรงจุดนี้นะ มันจะมีนักขนาด บรรยากาศดีเจ้า อันนี้จะเป๋นบรรยากาศโดยรอบเนาะ ร่มรื่นดีเจ้า มีน้ำลำธาร ตรงจุดนี้ก็จะเป๋นสำหรับสายหวยนะเจ้า มีแป้งรวยพร้อมนะเจ้า ใผต๋าดีก็ได้ไปนะเจ้า เลขใผเลขมันเนาะ พอเข้ามาด้านในนะเจ้า เฮาก็มาเคารพสักการะพระพุทธรูป แล้วก็ท่านพญามุนีภุชงค์นะเจ้า นี่ก็จะเป๋นประมาณนี้นะเจ้า ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า ใผจะเข้ามาขอพร เปิ้นก็จะมีจุดบริการปู๋จาหมากพลู เพื่อจะมาถวายท่านมุนีภุชงค์นาคานะเจ้า อันนี้ก็เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า แต่ถ้าเข้ามาแล้วก็ขอหื้อทุกท่านสำรวมกาย สำรวมวาจาตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นสิริมงคล แล้วก็ขอพรจะได้สมประสงค์ดังใจ๋หวังนะเจ้า ใผตี้บ่ฮู้ว่าม่อนกุเวรมีตังใด ม่อนกุเวรอยู่ตี้อำเภอแม่ออน จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า จะใดก็มาขอพรสักการะได้นะเจ้า เจิญนะเจ้า